สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับแปลงนาMR 337นะครับวันนี้เข้าวันที่ 28 วันนะครับจะได้ 1 เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวต้อมจะดูที่ประมาณ 30-35 วันนะครับว่ามีหนอนมาลงอีกไหมมีรบกวนไหมนะครับเพราะว่าในช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนเรื่องของต้นข้าวนะครับเป็นยังไงนี่ครับต้นแบนต้นนั้นเขาเรียกว่า ทรงดีครับทรงแข็งแรงนะเพราะอะไรเพราะหนึ่งอย่างคือต้อมทำเปียกสลับแห้งนะครับการทำเปียกสลับแห้งเนี่ยดียังไงทำให้ต้นข้าวเนี่ยมีการทรงตัวที่แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับเรื่องของแมลงพวกโรคเนี่ยจะเบานะครับแต่หน้าฝนเนี่ยไม่จำเป็นเราต้องอัดน้ำตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ตกถูกไหมครับถึงเวลาเราจะใส่ปุ๋ยเราค่อยอัดนะครับอย่างของต้อมเนี่ยต้อมปล่อยมานานมากเป็นอาทิตย์แล้วนะครับต้องปล่อยน้ำให้แห้งเลยนะครับให้เขาเดินกอดีๆแล้ว ช่วงที่เราจะใส่ปุ๋ยเป็นช่วงที่2นะครับช่วง 30-35 วันเนี่ยค่อยดึงน้ำใส่นะครับแล้วในช่วงของข้าวตั้งท้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับข้าวตั้งท้องบำรุงท้องเนี่ย ใช้ฮอร์โมนตัวไหนนะครับที่ต้อมใช้มาโดยตลอดนะต้อมใช้ของตัวนี้ นะครับนี่ ลุงตีตอง8พัดนะครับเป็นฉลากชมพูนะครับมันมีฉลากเขียวถูกไหมครับที่ต้อมเคยทำคลิปฉลากเขียวว่าต้อมใช้อยู่ในช่วงเลทประมาณ 15-20 วันนะครับแล้วก็เป็นช่วง 30 ถึง 40 วันแต่ฉลากชมพูนี้ใช้ ช่วง ข้าวตั้งท้องหรือข้าวเริ่มต้นกลมหลังจากที่พี่ๆน้องๆอาจจะหว่านปุ๋ยก่อนหรือจะฉีดยาก่อนก็ มันไม่ผิดเนาะก็เป็นฮอร์โมนที่ส่งเสริมการสร้างแป้งนะครับทำให้ข้าวสุกเสมอช่วยให้ข้าวสุกพร้อมกันช่วยให้เม็ดเต่งเม็ดเต็มไม่รีบมีน้ำหนักเนี่ยครับขวดนี้ต้อมใช้อยู่ตัวเดียว นะครับใช้ช่วงข้าวท้องนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ต้อมเคยใช้ต้อมจะบวกกับพวกปุ๋ยเกล็ดใช่ไหมแต่ฤดูกาลนี้ต้อมจะไม่บวกนะครับต้อมจะใช้ตัวเดียวนะครับใช้ตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้กับสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับที่ช่วยนะครับทำให้เม็ดเต่งเม็ดเต็มนะครับแล้วก็ เวลาข้าวออกมาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้าวน้ำนมข้าวแป้งจะเต็มเม็ดเต็มโครงดีข้าวถ้าเต็มโครงนะครับน้ำหนักได้ นะครับแต่ถ้าข้าวไม่เต็มโครงนะครับ ข้าวไม่เต็มเม็ดนะครับเวลารถเกี่ยวมาน้ำหนักมันจะเบานะครับอันเนี้ยดูได้เลยนะครับส่วนแปลงนาตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็อย่างในรูปเลยครับเขียว นวลๆนะครับเขียวนวลๆนะครับแต่ล่างเนี่ยงามจริง ปล่อยแบบต้องปล่อยให้เขาแห้งนะครับในช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยยังไงเราก็ต้องบำรุงปุ๋ยเนี่ย ฤดูกาลสมัยนี้ดีกว่าเนาะส่วนใหญ่จะใส่กัน 3 รอบแล้วนะครับ จะใส่กัน 3 รอบ แต่ถ้าไม่ใส่ 3 รอบก็ใส่ 2 รอบได้ก็เนี่ยข้างเคียงต้อมน่าจะใส่ 2 รอบ เพราะว่าจะเข้า 30 วันหว่านวันเดียวกันกับต้อมยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยนะครับเขาก็จะรอใส่ในช่วง 30 วันนะครับกับประมาณ 55-60 วันอยู่ที่อายุข้าวนะครับยังไงนะครับเป็นแบบไหนนะครับก็คือช่วงข้าวตั้งท้องยังไงก็ต้องฉีดนะครับเขาสะสมอาหารมากๆนะครับ ส่วนจะฉีดแล้วอยากจะลองไปทดลองใช้ดูนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ใช้แล้วดีไหมนะครับ ก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้นะครับ หรือเข้าไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับแล้วก็สาวน้อยเกษตรตอง8นะครับ 0994199366 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดงครับ